ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ วันนี้จะมาอยู่กับ deck Flagburg นะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราได้ของเสริมมันมาครบแล้วเนาะโดยของเสริมที่สำคัญที่เพิ่งออกมานะครับ นั่นก็คือการ์ดใบนี้ มังกรท้องฟ้าคราม Sharing Cannon Dragon นะครับผม มีความสามารถคือ auto ช่อง rear guard ช่องกลางแถวหลัง เมื่อเริ่ม Battle Phase คุณถ้า vanguard คุณเป็นมังกรเรือธงแฟกเบิร์กนะครับ และ vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1จนจบ turn unit นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ และได้รับพลังโจมตีบวก 10,000 และความสามารถ con นะครับ ช่อง rear guard ช่องกลางแถวหลังนะ ในขณะที่คุณสามารถเคลื่อนย้าย unit ได้ใน main phase คุณ คุณสามารถเคลื่อนย้าย unit นี้ไปยังแถวแนวนอนเดียวกันได้นะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่านอกจากที่ว่ามันจะเอามาทำ wave ตรงช่องกลางแถวหลังได้แล้วเนี่ย ถ้าหาก counter blast อะไรเราหมดเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนมันมาซ้ายขวา แล้วก็เอามันมาตีเป็นตัวธรรมดาได้นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นของเสริมสำคัญที่ทำให้ quest ของแฟกเบิร์นั้นติดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาครับเราก็จะมาดู list deck ของแฟกเบิร์ที่ผมจัดกันนะครับ โดย ride line นี้ผมจะใช้เป็น ride line ของแฟกเบิร์กเนาะ ชุบชึบเสร็จแล้วก็ unit เกรด3นะครับแฟกเบิร์ก3ใบ มังกรเรือธงนะครับ เอ้ยไม่ใช่สีพูดผิด มังกรท้องฟ้าคราม Sharing Cannon Dragon นะครับ ใส่มา 2 ใบนะครับ จริงๆก็ใครอยากใส่เยอะก็ได้นะ แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าใส่แบบสัก 3-4 ใบเนี่ย มันจะค่อนข้างรกมือไปหน่อยทำให้เราไม่มีมือการ์ดนะครับผม แล้วก็บางที counter blast เราก็จะไม่มีนะ มันก็จะหนักไปหน่อยนึง ไปใส่ตัวเกรด2น่าจะดีกว่าก็เลยใส่ไปแค่ 2 ใบครับ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ยุงนะครับ หรืออีกชื่อจริงๆของมันก็คือมังกรปืนใหญ่สีคราม Inlet Punch Dragon นะครับ ใส่มา 4 ใบนะครับ เป็นตัวทำ wave แรกของ f a c b u r g แล้วก็ยังเป็นตัวเติมมือด้วยเนาะ ต่อมาครับเกรด2 Ascendant Assault นะครับ ใส่มา 3 ใบ เพราะใบที่ 4 อยู่ตรงนี้ เรียงให้สวยๆ ต่อมาครับ สัตว์เขาแห่งมงไพริวกาครับ ใส่มา 3 ใบ เอามาเป็นตัวบวกพลังนะ มันมีความสามารถคือ retire ตัวเองแล้วก็เลือก unit หนึ่งตัวบวก10,000นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแรงมากๆเลย ยิ่งถ้าเรา persona เข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เนาะ ต่อมาเป็น S Grace Blue Dragon นะครับผมใส่มา 4 ใบ บางจังหวะเรามีแต่ soul ไม่มี counter blast มันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จำเป็นในการทำ quest ของแฟกเบิร์กนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวคืนคอนะครับผม Price Trident นะครับ ใส่มา 4 ใบเป็นตัวคืนคอร์สเนาะ ต่อมาก็จะเป็นตะกแตนนะครับอสูรกายสมรู้ร่วมคิดอโดแบนทินนะครับ ใส่มา 3 ใบ เอามาเป็นตัวบวกพลังเนาะ ต่อมาก็จะเป็น PG ครับ ใส่มา 4 ใบ ต่อมาจะเป็นส่วนของ trigger เป็น heal trigger 4 ใบ Draw Text นะครับ ใส่มา 4 ใบ ชุบ Over Trigger นะครับ ใส่มา 1 ใบ Critical Trigger ใส่มาทั้งหมด 7 ใบนะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับ Flagburg ของผม ต่อมาเราไปดูวิธีเล่นกันเลยครับผม ไปกันเลย เอาละครับ เราก็จะมาดูวิธีการเล่นของ deck นี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จั่วการ์ดนะครับปึ๊บ5ใบ โอ้โห trig ทั้งมือ เปลี่ยนไปก่อน ชึบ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 โชเดดีขึ้นนิดนึง สับ deck สับ deck ชุบ โอเค เราจะมาโนว่าเราเริ่มก่อนนะครับผมเรื่องของผมจั่วการ์ด เราจะทิ้งการป้องกันไปเลยนะครับผมทิ้งไป ride เกณฑ์หนึ่ง ผ่านครับ แล้วก็จะเข้าถึง turn อีกฝ่ายเขาก็จะตีเราปัว เอื้อรอจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม เสร็จแล้วเข้า turn เราเราก็ทิ้งหนึ่งครับ ride เกรดสอง โดนลงมา อันนี้เราก็จะเอา van ออกก่อน โช ชุบมีครับ แล้วก็อันนี้ตี เสร็จแล้วเข้าถึง turn อีกฝ่ายนะครับ เขาก็จะตีเรานะครับ เจ็บไปประมาณ1 dam โจเด เสร็จแล้วเราก็จัวครับ แล้วก็ stand แล้วทีนี้เราก็จะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบชึบ ride ออกมา แล้วทีนี้ความสามารถของตัวเกรด2นะครับ อันนี้คือใครจะกดหรือไม่กดก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับมือของคุณ ถ้ามือคุณมี persona แล้วไม่มีตัวเล่นก็แนะนำว่าให้กดนะครับ แต่ถ้าแบบ คุณจำเป็นต้องมีความจำเป็นว่าต้องใช้ soul นะคิดว่าต้องใช้ soul ก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ ต่อให้คุณมี persona ในมือขึ้นอยู่กับว่ามือ ของคุณมีของเล่นอะไรบ้างนะ อันนี้ผมไม่มี persona ตัวก็เลย ไม่ได้กดนะครับ กดไม่ได้ไม่มีในมือ อันนี้เราอาจจะถอยนี่มาก็ได้ หรือจะเอาไว้ยืนรับ trig ก็ได้นะครับผมไม่ค่อยแนะนำ ให้บุกเป็นตัวแรกเนาะเพราะพลังมันยังอ่อนดอยนะครับ แนะนำให้ว่าต้อง persona ก่อน ก็อาจจะตีไปก่อนเลย ตีเบาๆไปโจเดชุบ ชุบโอ้คี van พลังข้างอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแล้วนี่ก็ตี persona เราขึ้นแล้ว ทีนี้เข้าถึง turn อีกฝ่ายนะครับ เราอาจจะ guard สัก wave 2 wave นะ guard ไปชึบชึบ PG อะไรก็ว่ากันไป wave 2 wave บางครั้งเราก็ต้องเสียสละเพื่อ รักษาชีวิตแล้วก็เจ็บประมาณ dam นะครับผม เอ้ยฮิวสมมติฮิวไม่ได้แล้วกันนะแล้วก็เจ็บ dam ประมาณนี้ ทีนี้ก็ถึง turn ของเรานะครับจั่วการ์ดในเวลาที่เราจะตีเขาคืนบ้างแล้ว เราก็จะต้อง persona อะไรนะครับผม จั่วหนึ่ง ชุบเสร็จแล้วก็ เลื่อนนี้ลงมานะครับ ชุบแล้วก็ลงทีเด็ดของเราลงไปเลย ช่องกลางแถวหลัง นี่จะได้ตีได้ แล้วเราก็ลงนี่ไว้ด้านข้าง ลงอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมขอ trade แล้วกันเนาะ ชุบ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  trade เป็นใบนี้ นี่ combo หลักที่ ผมคิดเอาไว้เนาะแต่จริง combo หลักผมเนี่ยอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะ เอามาแบบ เอามาลงก่อนอะไรเงี้ยเออเนี่ยลงเนี่ย retire เลือกอะไรสักตัวบวกหมื่นนะกันอีกฝ่ายเขา ตก trig มันก็จะทำให้แบบตีแรงแล้วก็ตีเข้านะครับผม ชุบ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  โอเคอันนี้เรา persona ทีนี้เราเข้าสู่ Battle Phase ครับ เข้าสู่ Battle Phase ก็กดตัวนี้เลย Counter Blast 1บวกไปอีกหมื่นนะครับ กลายเป็น 23,000แล้ว ยุงจะออกตัวแรกนะ23 Counter Blast 1ลุก wave 1 wave 2ครับ20,000 wave 3ครับ8 9 10 11 31,000นะครับผม Counter Blast 1ครับ ลุก wave 3ใช่ไหม1 2 3อันนี้ wave 4ครับ อันนี้ wave 4ดีกว่า ชุบ อันนี้ก็ wave 5 Counter Blast 1จั่วหนึ่ง ยิง2ตัว และอีกฝ่าย แล้วก็บวกอีกหมื่น แล้วก็ไม่ใช่สิจั่วหนึ่งแล้ว ยิง2ตัว แล้วหลังจากนั้นก็คือพลังโจมตีบวกอีก10,000และอีกฝ่ายต้องการ์ด3ใบกลายเป็นตี33,000นะครับ เราก็ได้เช็คคี van พลังข้างเช็คครับคี van พลังข้างโอ้โห อย่างโม้เลย แต่แล้วฝั่งนี้ก็ตีไปครับ40,000บวกอีกหมื่น50,000นะครับผม โอ้โห แรงมาก แล้วพอเราจบ turn เราก็จะ เอานี้เข้า soul หงายหนึ่ง dam อันนี้เข้า soul จั่วหนึ่ง ก็จะเป็นจบ combo ของ deck นี้แล้วนะครับผม เพื่อนๆดูแล้วคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือใครคิดว่าควรเอาไปเล่นสายที่มันแบบมีออเดอร์หรือควรใส่ออเดอร์ชุบอะไรไว้สักหน่อยก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ บ๊ายบาย